มาแล้วนะครับสำหรับการคัดทีมที่มีสถิติ Head to Head ชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ก่อนอื่นไปดูผลงานเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ เมื่อวานเมื่อคืนที่ผ่านมาเที่ยงคืนครึ่งที่ลีกเยอรมันไม่เข้าเป้าครับ เพราะว่าโอเดนเบิร์กบุกไปแพ้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ ผลงานเดือนสิงหาคมครับเข้าเป้า สิบ ครั้งพลาดไป แปด และในส่วนของค่ำคืนนี้ครับ ยี่สิบสอง สิงหาคมสู้กันต่อไปไปกันที่ตีหนึ่งฟุตบอลยูโรปาลีกลีกยุโรปครับเลือกทีมลิเยกาเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมเยือนโอลิมปิจา ทั้งคู่พบกัน สาม ครั้งครับลิเยกาชนะ สาม ล่าสุดที่พบกันก็ย้อนไปเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ลิเยกาเปิดบ้านชนะ หกหนึ่ง ปีก่อนหน้านั้นก็ชนะ สี่สอง สี่ศูนย์ ส่วนปีนี้จะเป็นอย่างไรก็ต้องไปลุ้นกันนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีสถิติที่คัดมานี่ Head to Head เคยเจอกันชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ปัจจุบันจะเป็นอย่างไรต้องลุ้นกันต่อไปครับค่ำคืนนี้พฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม เวลาตีหนึ่งลิเยกาเล่นในบ้านเป็นต่อ ศูนย์จุดห้า ต้องมี หนึ่ง โป้งครับ ต้องมี หนึ่ง ลูกขั้นต่ำ ถ้าชอบก็เชียร์ไปด้วยกัน ลุ้นไปด้วยกันสำหรับค่ำคืนนี้ขอให้โชคดีทุกท่านครับ